เอาเร็วเร็วเร็วเชฟเชฟสไลด์ให้คล่องกว่านี้ดิสไลด์ของดีมากแฮมเร็วสไลด์คล่องกว่านี้ต่อเลย เร็ว เร็ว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 ซอยเร็วมือเร็วเร็วต่อเลย เร็ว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  เชฟไปเร็วเชฟไม่ต้องยุไม่ต้องห่อตัวยืดตัวขึ้นยืดตัวขึ้นไม่ต้องห่อตัวยืดตัวขึ้น เร็ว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  ให้ปึ้ง ออกซ้ายนะแฮมแปรซ้าย วนออกซ้ายเชฟลูกต่อไปวนออกซ้ายแปรซ้าย ดีเออ ถอยลง ดี เชฟไปถึง marker เลยเชฟ เอ๊บ เออ เอาให้ตรงๆให้ตรงๆส่งให้เดียวตรงๆ เอาสิบลูก เออเร็วๆสิงโตไม่ได้ให้วิ่งเขาให้ถอย มาสิงโตยาวขึ้นมา แฮมถอยมาอีกแฮม แฮมถอยมาอีกเชฟไม่ต้องเชฟอย่านั่งดิเชฟ ยืนขึ้นเดี๋ยวมันตูดใหญ่ เดี๋ยวตรงถ้าออกซ้ายแปรซ้ายเลย เดี๋ยวแปรซ้ายนะถ้าออกขวาแปรขวา เออ ออกขวาแปรขวาออกซ้ายแปรซ้าย แปรแรงๆเลยให้บอลมีน้ำหนักเลย อยากให้มันออกอยู่ไกลอยากให้มันอยู่ไกล เชฟอย่าเหยียบเชฟอย่าเหยียบ เชฟแปรแรงๆเชฟไม่ต้องเก็บแรงไว้ไอ้แฮม อย่าไปเก่งสิเออ แตะหนึ่งสองแล้วแปะออกเลย เชฟ ดีมากเดว เชฟ แก้ไข แก้ไขเท่าไหร่แล้ว นั่นแหละ เดี๋ยววางขาห่างไป ดีเออมองซ้ายมองขวาก่อนที่จะส่งขึ้นหลังชำเลืองหลังด้วยก่อนที่จะพลิกเทิร์นมาว่ามันมีคู่ต่อสู้ไหม ชำเลืองหลังด้วยเดียว ชำเลืองหลังก่อนเออ ชำเลืองหลังก่อนเออแล้วก็เรียกบอล ชำเลืองหลังก็เรียกบอล แฮมอีกแล้ว ซอยขา มองชำเลืองหลังมองมันจะได้รู้ว่าเออมันจะได้รู้ว่าคู่ต่อสู้เราอยู่ไหนคนที่เราจะส่งไปมันอยู่ไหนแต่งจังหวะเออ นั่นแหละ เอียงข้างนิดนึง เชฟแรงๆเลยเชฟกระแทกเลยเดียว เออ จะได้เหมือนตอนเราแข่ง กระแทกแรงๆเลยเออ นั่นแหละ กระแทกแรงๆเลยไอ้คนที่ไอ้คนรับข้างนอกก็มองด้วยชำเลืองด้วยเออ ยี่สิบแล้วป่ะ เออ รองเท้าใหม่อะไรวะ ดี นั่นแหละเออ เออให้มันคล่องๆอย่างนั้นแหละ ดีมากเชฟ